มาเอามีแต่คนมาเอา
อันนี้ต้นฉบับคือหลวงพ่อเคน
เออเนี่ยแกเสกแกบอกว่า
อ่ะ
วัดวัดถ้ำเขาอีโต้นะพี่
แกแกนอนอยู่ แกนอนอยู่นะ
จ้ะ
อ๋อตรงนี้นี่
หน้าหน้าถ้ำแกนะ
วัดถ้ำ
อ่า
จะ
เขาอี
นี่ตรงนี้เองนี่
มีลูกใหญ่
เนินพระแสวง
เออ
เส้นเส้นเก่าอะใช่
ๆไส้นะ
จ้ะ
ไหม
ลูกใหญ่เหมือนเท่าคนนั่นล่ะ
ใส่ จ้ะ
เขาจะแขวนไว้
อืม
ทีนี้เขาแกพอลูกนั้นมันหมุนนะ
อืม
แกก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไม่คนมานะ
อืม
บอกลูกบอกหลาน
เขาให้แม่อยู่คนเก่า
อืม
ขายไฟกันแย่งกันตายจีวรตายนะ
อืม
แย่งกันปุ๊บเลย
เออ จีวรหลวงพ่อ
เนี่ยต้นฉบับมันรู้หลวงพ่อเคน
ต้นฉบับ ใส่
เพิ่นเสกเสกเองยังเองเลยล่ะของเพิ่นขังเลยล่ะ
มาจากหลวงพ่อเคนนะคะ ปลุกเสก ขลัง
แกอยู่แกอยู่วัดธรรมเขาอีโต้พวกกรุงเทพ
สายมู อืม จ้ะ
เห็นแกไปบิณฑบาตอยู่พุ่นเขาสงสัยเขาขี่รถมาเบิงแกก็นอนอยู่วัดแกนี่นะ
อืม อืม
อืม
แต่
แกดังนะ
อยู่นั่นอยู่
แกนอนที่วัดแต่ลูก
เออแกก็อยู่ที่วัด
แต่
แต่
นั่นน่ะ
แต่อยู่
คนอื่นเห็นแกไป
เออคน
ที่อะไรนะเขาเอิ้น
บิณฑบาต
กรุงเทพ
อ
หยังนะเอื้อย
ว่าไปบิณฑบาต
ืม
ศพพระเขาเอิ้นหยังนะ
กรุงเทพ
จ้ะ
นั่นน่ะเรียกต้นฉบับ
ศพพระติ
ที่ที่อยู่อะถ้าแม่เขาเอิ้นอีห้ยังวะ
อืม โอ
หยัง
ที่เพิ่นที่เขาเอาไว้ของเพิ่นไว้อะ
ฮะ
ที่เฮาไปไหว้เพิ่นอะเด้ที่
รูปรูป ไอ้ไอ้เขาเอิ้น
หลวงพ่อเคนหลวงพ่อพัน
ที่ว่าอยู่ในนั้นน่ะ
เขาเพิ่นบ่เผา
เออบ่ได้เผาทั้งสองพระเลยสององค์
เนี่ยหนูไปยังไปไหว้อยู่
อืม
อ๋อ
เออเคยไปไหว้
มีหลวงพ่อพ่อเคนแล้วก็หลวงพ่อพัน
อืม
ที่ต้นกติพอหลวงพ่อเคนตายหลวงพ่อพันก็
มันเป็นถ้ำเด้อเอื้อยเพิ่น
ก็เสก
อ๋อ ก็มาเป็น
เสกเสก
อืม
อ่า
ไส้อ่ะ
อ๋
อืม
นั่นแหละเขาเอิ้นต้นฉบับอยู่วัดเขาอีโต้
อ ต้นฉบับ อืม
เขาเรียกว่าถ้ำเขาอีโต้
อืม
เออ
ต้นฉบับปลุกเสกใส่
อืมอืมคนขังตัวหลวงพ่อ
อืม
อืมโอเค
ยายก็
โอเค
เกิดที่พุ่นละแล้วก็เลยได้ย้ายมาอยู่นี่
แล้วยายก็ทำมาตั้งกี่ปีแล้ว
เออเออทำมาตั้งแต่
ทำตั้งแต่ยังไม่เกิดแต่ยังบ่เกิด
อายุ
เออ
ตั้งแต่หนูแหม่มยังไม่เกิดนะ
ยี่ อายุยี่สิบ
ทำมาตั้งแต่อายุยี่สิบ
อายุยายยี่สิบลูกคนใหญ่
อ๋อ
โอ้ยหกสิบแปดปีแล้ว
ห้าสิบ
อ๋อ
เออก็เฮ็ดอยู่ที่ล่ะ
ลูกคนโต
แต่
จ้ะ
สี่สิบ
แต่ก่อนมันได้เยอะ
ห้าสิบแปดปี
จ้ะ
นั่นน่ะ
โอเค
แล้วนี่มัน
ไม่เหลือแล้วรุ่นสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวเรา